มาร์คชายหนุ่มที่ต้องพบเจอกับประสบการณ์อันน่าสะพรึงกลัว ในคืนวันคริสต์มาสอีฟเขาต้องพบเจอกับร่างของปีศาจแฟนเก่า ในบ้านที่เขาเองก็ไม่คุ้นตา สิ่งที่มาร์คเจอมันคือความจริงหรือว่าภาพหลอนกันแน่ สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปรับชมเรื่องราว ชวนสยอง และประสบการณ์การเดินตามติดปีศาจอย่างใกล้ชิด ในเกม Crimson Snow เกมหนีปีศาจที่มาในรูปแบบของแฟนเก่าสุดหลอน อะไรที่ทำให้เธอเป็นแบบนี้ และมาร์คตัวเอกของเราจะเอาชีวิตรอดจากค่ำคืนคริสต์มาสอีฟนี้ไปได้หรือไม่ เราไปรับชมกันครับ และวิดีโอนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาของเกม มาร์คชายหนุ่มผู้มีอดีตที่เจ็บปวด เขาใช้เวลาในค่ำคืนคริสต์มาสอีฟนี้อย่างโดดเดี่ยว มาร์คมักจะเก็บตัวและอยู่คนเดียว เพราะประสบการณ์อันเลวร้ายที่เขาเจอในอดีต มันทำให้เขามีปัญหากับการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คน แต่เขาเนี่ยก็ได้จอยส์ที่เป็นเพียงคนเดียวที่เชื่อมโยงเขากับโลกภายนอก จนกระทั่งวันหนึ่ง แฟนสาวของเขาได้โทรศัพท์มาหา มาร์คแปลกใจ เขาคิดว่าแฟนของเขาเนี่ยยังไม่กลับมาจากการไปท่องเที่ยวซะอีก ซึ่งเหตุผลที่เธอรีบกลับมาก่อนกำหนด ก็เพราะว่าเธออยากเซอร์ไพรส์มาร์คและจะฉลองคริสต์มาสอีฟในค่ำคืนนี้ด้วยกัน มาร์คบอกกับจอยว่าเขาได้รับจดหมายแปลกๆฉบับหนึ่ง และเมื่อเขาได้อ่านมัน มันเป็นจดหมายจากแฟนเก่าของเขา มาร์คคิดได้เพียงแค่ว่าเขาไม่ควรบอกเรื่องนี้กับจอยส์และได้โกหกเธอไปว่ามันเป็นการ์ดอวยพรจากพ่อแม่ของเขา ซึ่งจอยส์ก็เชื่อใจและไม่ได้ถามอะไรต่อ ทั้งคู่ต่างเตรียมของขวัญมาเซอร์ไพรส์กันและกันในวันพิเศษแบบนี้ แต่มาร์คต้องเดินข้ามถนนไปยังบ้านของจอยส์ก่อน มาร์คได้ทำการหยิบแหวนที่เขาซื้อมา เตรียมเป็นของขวัญเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนสาว และเดินออกจากบ้านไป เขาเดินออกจากบ้านไปได้ไม่ไกล เขาก็หลงทางไปในพายุหิมะ ทั้งๆที่มาร์คเนี่ยก็เดินตามแสงไฟห้องที่จอยส์ได้เปิดกระพริบเอาไว้ สุดท้ายมาร์คก็เข้ามาถึงบ้าน เมื่อเดินเข้ามาเขาก็ได้สำรวจบริเวณรอบๆบ้าน และสังเกตเห็นว่าบ้านถูกตกแต่งเอาไว้อย่างสวยงาม แม้ว่ามีบางจุดของบ้านที่จะดูเละเทะไปบ้าง จอยส์ได้โทรมา และถามมาร์คว่าทำไมเขาใช้เวลานานขนาดนี้ และหลังจากการคุยกันนี้เองทำให้มาร์คก็ได้รู้ว่าเขานั้นเข้ามาผิดบ้าน และเขาก็เริ่มเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มีท่าทางแปลกๆปรากฏตัวขึ้นมา เธอมีเล็บยาว มีฟันแหลม และคอยไล่ตามมาร์คอยู่ตลอดเวลา จากคำพูดของเธอ เวลาที่เธอเรียกหามาร์ค ดูเหมือนว่าเธอจะรู้จักมาร์คเป็นอย่างดี ซึ่งในเวลาต่อมา มาร์คก็เพิ่งได้รู้ว่าเธอคนนี้คือแฟนเก่าของเขา หลังจากที่มาร์คพยายามหลบหนีและลงมาชั้นใต้ดินของบ้าน แฟนเก่าก็ยังคงตามมาไม่เลิก มาร์คเริ่มเจอเบาะแสว่าทำไมแฟนเก่าของเขาถึงบ้าคลั่ง และกลายเป็นปีศาจเช่นนี้ได้ สาเหตุของเรื่องทั้งหมดนี้มันเริ่มมาจากตอนที่มาร์คได้ทิ้งเธอไป เธอรับไม่ได้กับการสูญเสียมาร์ค จากนั้นพฤติกรรมของเธอก็หนักขึ้น จะมีประโยคที่มาร์คได้บอกกับจอยส์ผ่านทางโทรศัพท์ไว้ว่าแฟนคนนี้ทำตัวแปลกๆ และคุกคามครอบครัวของเขา เขาเลยเลิกกับเธอไป และหลังจากนั้นเธอก็เริ่มบ้าคลั่งมากขึ้น และในตอนนี้เหมือนว่าเธอได้เจอกับพิธีกรรมบูชา และเรียกพลังของปีศาจออกมา เธอเริ่มทำพิธีกรรมดังกล่าว และในขั้นตอนที่ต้องสังเวยคน ก็มีเหยื่อของบ้านหลังนี้ที่ถูกสังเวยให้แก่ปีศาจไป สันนิษฐานว่าแฟนเก่าของมาร์คน่าจะเพิ่งมาอยู่ที่นี่ และฆ่าตัวเจ้าของบ้านที่เป็นสามีภรรยาไป มาร์คที่เห็นรูปของสามีภรรยาคู่นี้ เขาได้พูดขึ้นมาด้วยว่า เขารู้สึกคุ้นๆหน้าสองคนนี้ ก็เป็นไปได้ว่าสามีภรรยาคู่นี้อาศัยอยู่แถวบ้านของมาร์คอยู่แล้ว เลยไม่แปลกที่เขาอาจจะเคยเห็นผ่านตา หรือรู้สึกคุ้นๆหน้าอยู่บ้าง ทางด้านจอยส์เธอก็เจอกับแฟนเก่าของมาร์คตามไปก่อกวนที่บ้านด้วย แฟนเก่าของมาร์คได้พยายามที่จะทำร้ายจอยส์แต่เธอก็รอดมาได้ ด้วยแสงจากพลุไฟทำให้จอยส์และมาร์ครู้ว่ามันน่าจะกลัวแสงไฟที่มาจากพลุมันเลยหนีไป จอยส์ตัดสินใจโทรหาตำรวจ และเมื่อตำรวจมาถึง พวกเขาก็ตรงไปยังบ้านหลังที่มาร์คอยู่ ตำรวจขับมาจอดรถที่หน้าบ้าน และเรียกให้แฟนเก่าของมาร์คออกมา และแม้ว่าตำรวจจะมีปืน พวกเขาก็ไม่อาจสู้พลังของปีศาจได้ พวกเขานั้นยังไวไม่พอ และไม่สามารถสู้เธอได้เลยทำให้ตำรวจเนี่ยได้ถูกสังหารเสียชีวิตไป เพียงในเวลาไม่กี่วินาที ทางด้านจอยส์เธอได้เสนอไอเดียให้มาร์คไปเอาปืนที่ศพของตำรวจที่อยู่บนหน้าต่างชั้นสองของบ้าน เมื่อมาร์คได้ปืนมา เขาก็ได้เจอกับแฟนเก่า ที่ตอนนี้เธอเปลี่ยนชุดเป็นชุดเจ้าสาวแล้ว เหมือนเธอจะจับมาร์คเข้าร่วมพิธีแต่งงาน และบังคับให้เขาต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับเธอตลอดไป เธอได้ปรากฏตัวมาขวางทางมาร์คเอาไว้ วินาทีนั้นเองเขาได้นึกถึงสิ่งที่จอยส์บอกกับเขาเรื่องของพลุไฟ และในตอนที่มาร์คกำลังโดนเธอใช้พลังงานบางอย่าง ลากเขาเข้าไปหาเธอ มาร์คได้โยนพลุไฟไปใกล้ๆเธอ และยิงใส่มัน ทำให้เธอกรีดร้องด้วยความกลัว และหนีหายไป ทางด้านมาร์คและจอยส์ปรึกษากันว่าพวกเขาจะทำอย่างไรเพื่อจัดการกับเธอดี และจากตรงนี้ไปก็จะนำไปสู่ฉากจบทั้งหมดของเกม โดยฉากจบในเกมนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด หก แบบ ซึ่งแต่ละแบบจะมีเงื่อนไขต่างกัน ตรงการเลือกตอบคำถามกับจอยส์เป็นหลักยกเว้นฉากจบในแบบที่เราช่วยทำพิธี เพื่อช่วยแฟนเก่า โดยฉากจบทั้งหมดผมก็ได้ทำการรวบรวมเอาไว้ประมาณนี้ครับ ฉากจบ Lost ฉากจบนี้จะเกิดขึ้นเมื่อตอนที่มาร์คยืนอยู่หน้าต้นคริสต์มาสในครั้งที่สอง และจอยส์โทรมาว่าแฟนเก่าของมาร์คบุกเข้าบ้านเธอมา หากว่ามาร์คบอกให้จอยส์หนีออกจากบ้านไป จะส่งผลให้เธอเนี่ยโดนโจมตี และได้รับบาดเจ็บเมื่อมาร์คลงมายังห้องใต้ดิน และโทรคุยกับจอยส์อีกครั้ง เขาจะบอกให้จอยส์หาไฟฉาย และพลุไฟมาติดตัวเอาไว้ โดยที่ไม่ได้บอกให้จอยส์ไปทำแผลเลยด้วยซ้ำ ทำให้หลังจากนั้นทุกการพูดคุยกับจอยส์อาการบาดเจ็บของเธอจะหนักขึ้นเรื่อยๆ เธอทั้งสำลักเลือด และมีเลือดไหลไม่หยุด แม้ในตอนสุดท้าย หลังจากมาร์คจัดการกับปีศาจแฟนเก่าไปได้ จอยส์ก็จะทนพิษบาดแผลไม่ไหว ก่อนที่เธอจะเสียชีวิตไป โดยก่อนที่เธอจะเสียชีวิต เธอยังได้ยิงพลุส่งสัญญาณ เพื่อให้มาร์คหาบ้านของเธอเจอ ฉากจบ Parting ฉากจบนี้จะเกิดขึ้นได้เมื่อตลอดเวลาในระหว่างเกม มาร์คพูดจาไม่ดีกับจอยส์มาโดยตลอด แถมยังโกหกเธอเรื่องของแฟนเก่า ทำให้ในตอนจบที่มาร์คจัดการแฟนเก่าไปได้ จอยส์เธอจะบอกว่าเธออยากลืมเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันนี้ และเธอก็ขอเลิกกับมาร์คไปในที่สุด ฉากจบ I Can Fix Her ฉากจบนี้จะเกิดขึ้นหลังจากมาร์คนำแหวนที่เขาเตรียมมาเซอร์ไพรส์จอยส์เอาไปใช้เป็นของขวัญเพื่อล่อแฟนเก่าออกมาในจุดที่เขาเตรียมพลุเอาไว้ แต่ว่าสุดท้ายมาร์คก็ไม่ได้กดรีโมทเพื่อยิงพลุ แต่กลายเป็นว่ามาร์คตัดสินใจอยู่ร่วมกันกับเธอ ภาพตัดมาเป็นตอนที่มาร์คนั่งร่วมโต๊ะอาหารกับแฟนเก่าของเขา แต่มันเป็นการร่วมโต๊ะทานข้าวในแบบที่มาร์คถูกมัดอยู่กับเก้าอี้ ฉากจบ We Are Together Again ฉากจบนี้มาร์คต้องบอกให้จอยส์ไปซ่อนตัว และเมื่อแฟนเก่าบุกเข้าบ้านของจอยส์มาร์คก็ต้องบอกให้จอยส์แอบอยู่เงียบๆ หลังจากนั้นมาร์คจะบอกความจริงเรื่องผู้หญิงที่เหมือนปีศาจที่ได้ไล่ล่าพวกเขาอยู่ ก็คือแฟนเก่าของเขานั่นเอง และช่วงท้ายของเกมจอยส์จะอยากรู้ว่าของขวัญที่มาร์คเตรียมมาคืออะไร เผื่อในกรณีที่พวกเขาเนี่ยไม่รอดกันทั้งคู่ แต่มาร์คก็ไม่ยอมบอกกับจอยส์ ฉากจบนี้หลังจากเอาชนะแฟนเก่ามาได้ มาร์คก็จะได้เดินไปที่บ้านของจอยส์ ทั้งคู่ยังคงคบกันอยู่ แต่ว่ามาร์คเนี่ยไม่ได้เอ่ยปากขอจอยส์แต่งงาน แหวนก็ยังคงถูกเก็บเอาไว้กับตัวเขาเอง ฉากจบ Happily Ever After ฉากจบนี้มาร์คจะตอบคำถามและทำทุกอย่างเหมือนฉากจบก่อนหน้า เพียงแต่ว่าในตอนที่จอยส์ถามว่าอะไรคือของขวัญที่เขาเอามาเซอร์ไพรส์ มาร์คจะเลือกที่จะบอกความจริงว่ามันคือแหวน และวันนี้เขามีแผนว่าจะขอเธอแต่งงาน หลังจากเอาชนะแฟนเก่ามาได้ มาร์คก็จะเดินไปที่บ้านของจอยส์ เขาได้ขอจอยส์แต่งงาน แล้วเธอก็ตอบตกลง ฉากจบ Christmas Star ฉากจบนี้ตั้งแต่เข้ามาในบ้านของแฟนเก่า มาร์คจะเจอกับเบาะแสและสัญลักษณ์ของการทำพิธีกรรมอะไรบางอย่าง หลังจากตามหาสัญลักษณ์ที่กระจายอยู่ทั่วบ้านจนครบ กลายเป็นว่ามาร์คสามารถทำพิธีกรรมเพื่อช่วยให้แฟนเก่าของเขากลับมาเป็นมนุษย์ได้ และเมื่อเขาทำสำเร็จทั้งคู่ก็จะได้เข้ากอดกัน แล้วเกมก็ได้จบลง ก็ถือเป็นอีกหนึ่งเกมสยองขวัญสั้นๆ ที่ใช้เวลาเล่นไม่นาน ประมาณชั่วโมงครึ่งนิดๆต่อรอบการเล่น ก็ถือว่าพอได้ลุ้นระทึก แล้วก็เสียวสันหลังตอนที่ต้องหลบหรือหนีปีศาจแฟนเก่า และสำหรับเกมที่ผู้ชม request มา ก็ยังอยู่ใน list การทำสรุปของผมอยู่นะครับ แต่อาจจะมีเกมผีสั้นๆที่มีเรื่องราวน่าสนใจมาสลับกันลงอยู่บ้าง และน่าจะมีคลิปเล่นเกมมาลงสำหรับคนที่อยากดูด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณสมาชิกช่องที่สนับสนุนและร่วมกันเป็น supporter ของช่องนี้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดของเกม Crimson Snow ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ